เอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันในแมป DungeonSlayer นั่นเอง ซึ่ง วันนี้ เราจะมา สอนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ คือเป็นเกม dungeon เนี่ยก็คือเป็นเกมปกติเลย เกมปกติคืออะไรวะ คล้ายๆเกม arcade ที่เราจะต้องไปลงเหมืองอะ Minecraft อะแต่อันนี้มัน มีรูปแบบเดียวก็คือลง dungeon อย่างเดียวครับ เก็บของฟาร์มตังประมาณนี้ครับ ซึ่งเริ่มมารอบแรกเนี่ยเราจะ มันจะให้เลือกตัวครับผมกดที่ character ไอ ตอนแรกผมเลือกเป็นไอ hunter ครับ มันจะใช้ปืนแล้วมันจะมีหลายอย่างมาก เดี๋ยวผมจะไปบอกในเกมเลยแล้วกันนะ ฟึบ เนี่ยแล้วบอก มาที่ห้องแต่งตัวกันเลย <coughs> ช่วงนี้ <laughs> เซฟหาติด มาครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน หน้าเลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันอย่างแรกเลยเราสังเกตที่ทางซ้ายครับ จะมีคำว่า ผมนะครับ ว่าเราอยากได้ผมแบบไหนอ่ะ ผม มีหลายแบบมากครับ จะเป็นผม buffalo แล้วกัน ผมอันที่สองไม่ต้องหรอก สามารถเลือกสีผิวได้นะครับ จะดำจะขาวจะ ม่วงจะเขียวอะไรก็เอาได้หมด ผมจะเอาเลือกเป็นอันนี้ เพราะผมว่ามันเข้ากับทรงผมนี้ดี ทีนี้มันก็มีสายให้เลือกครับผม สายแรกก็เป็นสาย Berserker เยเค เริ่มแรกนะครับ ก็จะมีเป็น จะมี health ครับ แปลว่าเลือด มีเลือดที่เยอะ แล้วก็ เป็น class melee ครับ ก็คือคลาสแบบอาวุธ ก็คือเขาจะเริ่มมาเขาจะมี ดาบครับ เอาไว้สวิง แล้วก็หลบ สามารถปลดล็อกเป็นระเบิด แล้วก็ power buff spin splash ไปดูคลาสที่2นะครับ เป็น เจ้าตัวอย่าง mage นะครับ จะมีเลือดน้อย แต่ว่าจะเป็นไอตัวคลาสระยะไกลนะครับ ก็จะเริ่มมาก็จะมี เป็น Magic Blast นะครับ ก็คล้ายๆกับ ยังไงวะ แปลไม่ค่อยถูก ให้ปล่อยคลื่นมนตา <laughs> ใช่ไหมปล่อยคลื่นมนตา ผมมาดูคลาสที่3ครับ เป็นคลาส ใครมันเชิญมาวะ เป็น class Hunter นะครับ เป็นคลาสที่ผมใช้อยู่ก็คือ มันจะยิงปืนออกไปครับ ก็จะมี skill อีก skill หนึ่งเป็นการใช้ระเบิดปาครับ สามารถปลดล็อกได้อีก3 skill นะ ผมไม่บอกไปอ่านเอาเอง <laughs> ต่อไปเป็นคลาสนี้เป็นคลาสที่โคตรเท่ครับ มีชื่อว่า คลาส Rogue อ่านถูกปะวะ จะเป็นแบบตัวที่มีเลือดกลางๆครับ แต่ว่าจะใช้แบบเป็นคาตานะโคตรเท่ แล้วก็สามารถปาดาวกระจาย ได้นะครับ ไปดูตัวต่อไปก็ ตัวนี้มีชื่อว่า Cleric ก็เป็นตัวที่แบบเลือดกลางๆเหมือนตัวเมื่อกี้ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นแบบ ยังไงวะใช้โล่ป่ะน่าจะแปลว่าโล่หรือเปล่าไม่รู้ มันเป็นพวกสายถึกสายทนตีนประมาณนั้นสายแท้งอะ ส่วนต่อไป ไอ้สองตัวหลังก็จะเป็นตัวแบบตัวเติมนะครับตัวนี้ก็เป็น ชื่อฟินิกซ์เลือด ประมาณปานกลางใช้หมัดไฟครับ เป็นแรดเหรอวะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นพวกเชี่ย อันนี้เป็นเลือดเยอะนะครับแล้วก็มีพลังเวทมนต์ดำ JK แต่วันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้ครับนี่เราจะใช้คาตานะกันคุณผู้ชมไป <coughs> มาครับคุณผู้ชม มันก็ต้องครับด้วยวะมาครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้ว มีแม่น้ำชมนกชมปลา ปึ๊บปึ๊บจบจบ ฟันดาบ ถ้าได้ยินเสียงเมาก็ต้องขออภัยครับเพราะมันต้องกดคลิกจริงๆ สามารถกด Q เพื่อ dash เดี๋ยวเสียงคล้ายๆวันพีซเลย เฮ้อ เอ้ยใช่เลยดีหว่า เดินทัวร์แมปครับ ตรงนี้ก็มีฝูงชนมากมาย นี่เรายังไม่สามารถไปได้นะครับเดี๋ยวผมพาทัวร์เนื้อเรื่องก่อนปึ๊บ เฮ้ย นายคือความหวังสุดท้ายนะเพื่อน แค่เนี้ย เราต้องคุยกับดาร์คเวเดอร์ผู้ดีก่อนครับ โอ้ blacksmith <laughs> มี monster อยู่ในปราสาทนะเพื่อน นายคือ DungeonSlayer พวกเรารู้ว่านายทำได้ทำมันเลย โอเคครับ ได้โปรดช่วยเขา ช่วยใครล่ะ ช่วยใครเฮ้ยเป็นคำถามอ่ะวันนี้ช่างแม่งครับเขียนไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันแล้วครับ ชุบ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 เราสามารถฟันพวกอุปกรณ์นี้ได้เพื่อเก็บตังค์ครับ มันจะมีแผนที่อุ้ยอะไร เรียบร้อยอุ้ยวิ่งไวมาก เรามีแผนที่ครับตรงเนี้ยทางมุมบนขวาเอ้ยบนซ้ายดิอุ้ยกูหลอนหมดละอันนี้สามารถเก็บได้อึ๊บ อะไรเนี่ยได้เป็น damage เอ้ย <coughs> เฮ้ย ขออภัยครับ ไม่ผมเป็นไม่ใช่โควิดนะนี่อะไร เอากล่องเหรอ อะไรอะ Evil Ring ได้แหวนคำสาปครับเฮ้ยหลอดแล้วเด้งเฮ้ยเชี่ยเฮ้ย ใจหมดเลย นี่อะไรวะ โอ้ คืออะไรวะผมขอจัดการแบบเต็ม มันต้องใช้ปืนนะเนี่ยพวกเนี้ย แต่ตัวนี้วิ่งไปครับไม่เป็นไรอึ๊บอึ๊บ นี่แน่ มีอีกไหมอะฮะ เราสามารถซื้อ potion speed ซื้ออะไรอีกซื้อ double heal ซื้อ2หัวใจ อะไรซื้อระเบิด โอ้แพงว่ะ โอ้เยอะเยอะเยอะอันนี้เป็นคล้ายๆกับร้านค้าใน dungeon เอ้ยอะไรอะ ต้องมีกุญแจครับ โดน ชึบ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  อ่า ฟันไม่เลี้ยงอ่ะเอาดิ เดินทะลุกันนี่หว่า นี่อะไรอ่ะ มีธนาคารด้วยเหรอแบงก์โก อ๋อเราสามารถ ขอกลับบ้านได้เออไม่ได้ไม่เราไม่กลับ เรากดแท็บเพื่อดูแมปได้ครับอ๋อเรามีฝั่งนี้อีกใช่ป่ะ โอเคเราไปดูกัน โอ้ย ชึบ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  โหมดเร็กวิ่งโคตรไวเลยไว้มันมาละ เข้ามาพิชิต dungeon แล้วเว้ยเออเอาไงวะมึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบไปดิจิตอล แบบดิจิมอล แล้วก็ดีวิลพูดอะไรกูเนี่ยอึบอึบอึบนี่แน่ ไอ้ยิงอะไรไอ้หนอนโง่เอาฟันไม่โดนฟันไม่โดนหมดยังวะ ของหมดเอ้ยยัง ชึบมา สู่ห้องถัดไป โอ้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  อึบ ไม่นะไม่นะ ชุบจุกหลบดิจิมอล โอ้เข้าสู่ช่วงวิ่งเร็วแล้วครับ ฟันเอาฟันอย่างรัว กูคือยามิสเคโลเว้ย เวทมนต์ความมืดไอ้เหี้ยโง่ ชึบ เฮ้ยมันสามารถฟันเวทมนต์ได้ด้วยเหรอ 7K ยังโหด มีของอีกไหมวะมีเงินให้เก็บ โอ้ยทีเดียว แตก ไหแตก ไหผี แหมอันแน่อย่าผวนนะมึงอึบอึบ จุกจุกดิจิมอน นี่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  อะไรอะ ชั้นแรกเคลียร์ ออ enemy ตอนนี้เรากำจัด enemy ชั้นแรกได้เรียบร้อยแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปชั้นต่อไปดีกว่าเฮ้ย <coughs> ขี้มูกเต็ม มานี่เราอยู่ชั้นที่2ของปราสาทแล้วครับ งับงับฟันฟัน โอ้เวลาเรา dash เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งเร็วมาก อ้าวไม่เร็วแล้ว กระจอกนะพวกแกนะเฮ้ยอะไรยิง3ลูกเมื่อกี้ triple เหรอ triple โอ้ยมึงจะไปไหนกูฟันทิ้งได้โง่เอ้ยเอ้ยโอ้ย อะไรอะไรอย่าเล่นลูกเหลี่ยมกับพี่เหรอไอ้น้อง เอาของก่อน ไอ้ เวนเอ้ย อุ้ย นี่ไหนอะ สู้สายดาบอย่างกูไม่ได้หรอก โอ้โหเหี้ยของโคตรเยอะอะคุณผู้ชมชั้นนี้ บอกเลยทางมี300กว่าบาท เอาไง เฮ้ยอะไรอะบอสเหรอเฮ้ยโคตรไวอ๋อ ถ้าจะมาแล้วก็เจาะอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะเว้ย เอ้ยนั่นอะไรเอ่ยอ๋อที่ซื้อของเฮ้ยอะไรอะ พีมีเดียเอชเฮ้ย กูซื้อแม่ง ว้าวกูได้ของแล้ว ของแร่อื้อนี่แน่ นี่อะไร เอ้ยกระจอกกระจอก เก็บของเพลินมากเกมนี้ เล่นอาชีพนี้โคตรเพลินอ่ะคุณผู้ชมฟันฟันฟันอย่างเดียว โอ้ได้หัวใจ4ลูกเลย ปึ๊บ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 อุ้ยฟันแรงมาก นัดเดียวตายอ่ะ อ๋อมีกุญแจทองอีกเหรอ โอ้ยเหี้ยโคตรโหดจังหวะนี้ว้าย จากที่ผมฝึกฝนประสบการณ์มามากกว่า5ปีผมสามารถฆ่าพวกนี้ด้วยได้ในดาบเดียวยาชชชชชชชิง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 ชอบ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 ปึ๊บ โอ้โหโคตรพริ้ว ชอบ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 หมดจังวะ น่ายังไม่หมดปึ๊บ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 มีชั้นโอ้มันเยอะจังวะชั้นนี้ โอ้ชึบชึบ ถึกกับมึงอ่ะถึก ปึ๊บชึบ ชึบชึบชึบ เอาไงวะฮะเอาไงไม่เงี้ยไม่เงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร อย่ามาเกรียนพี่ไอ้น้อง เออ แกหาเรื่องฉันเหรอฮะ ไอ้โง่ ได้อะไรไม่รู้ไปดีกว่า ได้ soul heart มาเพิ่ม <laughs> แกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกนะ นี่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 มี skill แบบฟันนัดเดียวแบบตายหมดมีไหมวะปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอะไรไอ้แมลงวันหน้าโง่ อะไรอะในเวลาที่แกจะพ่ายแพ้ อะไรอะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่3ชึบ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  ไปชิวๆครับเฮ้ย โอ้หวัดดีเฮ้ยเฮ้ยอะไร ช่วยเราด้วยสิ เฮ้ย อะไรอะมันบอกว่าพาเขาไปทางออกเนี่ยได้เลยเพื่อน blacksmith เดี๋ยวเราจะพานายไปทางออกเอง ชึบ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  เฮ้ย เอ้ยเอาออกทางนี้ไม่ได้เหรอ ออกไปทางนี้มา blacksmith ตามมา เฮ้ยตอนนี้มี monster เดี๋ยวจัดการให้หมดชอบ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  blacksmith ทำไมในกากจังวะเฮีย blacksmith ก็ใช้ได้อยู่ นี่มี ผู้ติดตามมาแล้ว1คนนะครับ ชึบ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 อุ้ยอุ้ย ขอโทษนะ blacksmith เราพานายมาผิดทางช่วยกันด้วยนะทีนี้ เดี๋ยวผมจะ เก็บของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเขาไปส่งที่เดิมแป๊บ โอ้โหโคตรเยอะ อุ้ย raid mode โอ้ยเร็วมาก นี่แน่ นี่นะนี่นะ raid mode แล้วรู้จักเปล่า โอ้ยทำเป็นยิงไงน้อง กูอื้ออย่างเดียวตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นี่นะ ชนปีศาจเฮ้ยตอนนี้เราเจอทางออกแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 อะไรอ่ะเอา quest complete โอ้ยเฮียนี่รีบไปจังวะไปแล้วปุ๊บ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เล่นเสร็จจากแมตช์เมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ากูแตกเอ้ยกูตายครับผมที่ผมสามารถเปิดล็อกไปทาง3ทางนี้ได้แล้วแต่ผมจะมาทำต่อในคลิปหน้าครับ ใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย